ยุโรปการท่องเที่ยวฟื้นตัวอย่างรุนแรง รีบจองตั๋วเครื่องบินล่วงหน้าก่อนราคาพุ่งกระฉูด ตอนนี้เพื่อนๆที่อยู่ยุโรปก็คงยิ้ม เพราะว่าตั๋วบินมาไทยก็แพงใช่ไหมส่วนใหญ่ก็เชื่อว่าคงจะอยากจะหนีหนาวมา แต่บังเอิญว่ายุโรปเคยพูดข่าวไปก็กลายเป็นว่าร้อนนานขึ้นกว่าเดิม เลยยังมีหน้าเที่ยวให้เที่ยวต่อ แล้วตอนเนี้ยพฤศจิกายนแล้วแทนที่จะการท่องเที่ยวเริ่มเบาบางลงกลับกลายเป็นว่ายังคงมีข่าวแบบนี้อยู่แสดงว่ายังคงเยอะ นี่คือผลพวงของการที่ไม่จิตตกโควิด อันนี้คือเรียกว่าเป็น after covid ละกัน เป็นผลต่อเนื่องในแง่ที่ว่าพอเขาไม่จิตตกโควิด เขาก็เลิกมาตรการก่อน คือจริงๆเขาก็ผ่อนคลายกันมาอยู่ตั้งนานแล้ว แล้วก็เลิกเกี่ยวกับมาตรการโควิดเป็นภูมิภาคแรกๆ ก็ทำให้มีการท่องเที่ยวที่ฟื้นตัวเร็ว แล้วก็รวมทั้งกฎระเบียบในประเทศที่ว่าเออไม่ได้ซีเรียสเรื่องของการใส่หน้ากาก อาจจะมีบ้างบางประเทศอย่างเยอรมนีว่าเออหน้าหนาวจะบังคับให้ใส่ แต่นอกนั้นก็ยังไม่ได้ยินข่าวว่าที่ไหนเขาบังคับนะ มีประเทศไหนตอนนี้ที่ยังบังคับให้ใส่หน้ากากเวลาอยู่บนขนส่งสาธารณะบ้าง หรือในซูเปอร์มาร์เก็ตบ้าง หรือที่ร่มบ้างช่วยบอกหน่อยนะครับ การฟื้นตัวในการท่องเที่ยวเนี่ยบางประเทศน่าจะฟื้นตัวมากกว่าก่อนโควิดซะอีก ในขณะที่ต้องเปรียบเทียบในขณะที่ของประเทศไทยของเราถึงสิ้นปียังจะหวังได้แค่จำนวนคนนะ เฉพาะจำนวนคน หนึ่งในสี่ของก่อนโควิดเท่านั้น คือ สี่สิบ ล้านคนก่อนโควิดเนี่ยจะได้แค่ สิบ ล้าน แล้วก็ยังมีข่าวที่โวยวายกันอีกว่าเออถึงจะได้ สิบ ล้านคนนะ แต่ได้รายได้น้อย ก็ลองคิดดูถ้า สิบ ล้านคนที่เป็นเอเชียซะส่วนใหญ่ หรือถ้า สิบ ล้านคนที่เป็นฝรั่งซะส่วนใหญ่ รายได้มันจะเท่ากันหรือ <laughs> ถ้า สิบ ล้านคนที่เป็นคนเอเชียเนี่ยก็คือรายได้ก็น้อยอยู่แล้ว เพราะเขาก็มักจะมากันสั้นๆ แล้วก็จ่ายน้อยกว่าใช่ไหมเออก็โวยวายอยากได้ฝรั่งกลับมาเออก็ไม่ได้พูดว่าฝรั่งหรอกแต่ว่ามันคือใช่ <laughs> แล้วก็เลยคิดสารพัดมุก แต่ว่ามันไม่โดน แล้วก็ค่าตั๋วเครื่องบินก็แพง แทนที่จะไปหาโปรโมชั่นหรืออะไร support เขาให้เขายอมมา ปรากฏว่าไม่มีโปร support อะไรทั้งสิ้น ครับหัวข้อนี้ไม่ได้มาบ่นเรื่องในประเทศมากนัก แต่แค่เปรียบเทียบเฉยๆ ว่าเออตอนนี้เขาฟื้นตัวแบบว่าบางประเทศนี้มากกว่าก่อนโควิดแล้วนะ บางประเทศเกือบเท่าแล้วนะ ของประเทศเรายังได้แค่หนึ่งในสี่นะ แล้วก็ปีหกหกเนี่ยสองห้าหกหกก็คาดหวังได้แค่ประมาณเกือบครึ่งของก่อนโควิดเท่านั้นเองด้วย ก็คือรอไปเลยอีกสามปีสี่ปีถึงจะเท่าเดิมนะ ก็นี่เป็นผลพวงจากความจิตตกโควิดไง คือเรื่องมันผ่านมาแล้ว แต่ว่าไอ้การกระทำที่เคยเป็นมาก่อนเนี่ยมันส่งผลพวงมา เดี๋ยวข่าวนี้ลงไว้ใต้วิดีโอนะครับ ก็หัวข้อเขาบอกว่ารีบจองตั๋วสำหรับ summer trip ของคุณ เอ้ยเดี๋ยวมันเพิ่งจะเลย summer มาไม่ใช่เหรอวะ <laughs> นี่ข่าวเก่าไหมอ๋อนี่นี่สิบสามพฤศจิกายน ไม่ใช่ข่าวเก่า อะไรนี่เพิ่งผ่าน summer มานี่จะให้จองตั๋ว summer หน้าแล้วเหรอ เนี่ยรีบจองตั๋ว summer หน้าไปยุโรปของคุณตอนนี้หรือเตรียมเจอราคาที่สูงขึ้นในภายหลัง นี่ไง การเดินทางตอนนี้ได้ ทำสถิติใหม่สูงขึ้นในยุโรป record high ก็คือน่าจะชนะของเดิมถูกไหม ก็หลายพื้นที่เลยได้ต้อนรับจำนวนนักท่องเที่ยวมากขึ้นกว่าช่วงก่อนหน้านี้ แล้วก็แนวโน้มไม่มีสัญญาณเลยว่าจะหยุดง่ายๆ ของเราในข่าวหนึ่งก็อ้างเหมือนกัน อ้างว่าโอ้โหนักท่องเที่ยวฟื้นตัวอย่างรวดเร็วมาก วงเล็บได้แค่หนึ่งในสี่ของของเดิมแต่สนามบินแทบจะแตกแล้ว งงไหมได้แค่หนึ่งในสี่แต่สนามบินจะแตกแล้วสุวรรณภูมิ ตอนนี้สิบล้านสิ้นปี แล้วก่อนโควิดสี่สิบล้านต่อปีนี้คุณรับมือยังไงทำไมสิบล้านคุณรับไม่ไหวแล้ว ก็ไอ้ที่ว่าให้รีบจองตั๋วสำหรับซัมเมอร์เนี่ยก็คือมาจากผู้เชี่ยวชาญ ผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่าให้รีบจองทั้งโรงแรมและก็เที่ยวบินสำหรับช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสาม ที่จะมาถึงเร็วๆนี้ หรือถ้าไม่ยอมรีบทำก็อาจจะเจอการต้องจ่ายมากขึ้นกว่าเดิม เดี๋ยวเราจะบอกเหตุผลหลายอย่างที่ทำไมคุณจะต้องรีบจองการเดินทางตอนนี้ เดี๋ยวมันอีกตั้งกี่เดือน ในนี้บอกว่าชาวอเมริกันเองก็แห่กันไปยุโรปเยอะมาก มีจำนวนเมืองที่เป็น top ของยุโรป ยี่สิบ เมืองเนี่ย มีชาวอเมริกันแห่กันไปแน่นมากถึง สิบห้า เมือง แล้วก็บางเมืองนี้เห็นการเติบโตอย่างรวดเร็ว เขาก็แนะนำว่าไอ้เมืองที่มันมีจำนวนนักท่องเที่ยวโตเร็วๆเนี่ย อย่าไปจอง เพราะว่าเท่ากับแพงแน่ เพราะว่าอ้าวก็จำนวนตั๋วเครื่องบินน่าจะจำกัด เพราะว่าพวกวิกฤต Travel Chaos ยังอยู่ แต่ว่าจำนวนคนกลับเพิ่มขึ้นเยอะแสดงว่ามันต้องแพงขึ้นแน่นอน ฉะนั้นเมืองที่จำนวนนักท่องเที่ยวโตขึ้นมากนี้ให้หลีกเลี่ยง อย่างเช่น ลิสบอน โปรตุเกส มีการเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับก่อนโควิด สต็อกโฮล์ม เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เข้าใจว่าเทียบกับก่อนโควิดหมดเลยนะ เอเธน กรีซ เพิ่ม หนึ่งร้อยห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ โคเปนเฮเกน เพิ่ม หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ไทยแลนด์ ได้แค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็หนึ่งในสี่ไงถูกไหม แล้วแนวโน้มนี้ก็จะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นต่อไปเรื่อยๆในปี สองพันยี่สิบสาม ก็แต่ก็ยังภาวนาอยู่ลึกๆว่าอย่าให้มันไปอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆเลย หวังว่าจะเป็นการที่อัดอั้น แล้วก็พอกระแสอัดอั้นปุ๊บก็คงจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ เนี่ยยุโรปก็จะทำสถิติใหม่ที่มีคนไปเที่ยวอีกเยอะแน่นอน ฉะนั้นการรอนานเกินไปที่จะจองโรงแรมหรือเที่ยวบินหรืออื่นๆเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดการผิดหวังแล้วก็มีการเพิ่มของราคาอย่างมาก ก็พวกเราก็คิดไว้เหมือนกันว่าเออถึงจะย้อนกลับไปอีกเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ไปเมืองยอดฮิตเหมือนครั้งที่แล้ว แล้วทีนี้เวลาไหนคือเวลาดีที่สุดที่จะจองการเดินทางจองตั๋วเครื่องบินล่วงหน้า อ่าเขาเคยมีพูดไว้จริงๆออฟเคยมีออกวิดีโอนึงไปนะ ก็คือลิงก์นี้ของเว็บเนี่ยซึ่งออฟก็เคยพูดวิดีโอไป แต่เขามาสรุปตรงนี้ว่าเอ่อเวลาที่ดีที่สุดที่จะทำให้ตั๋วถูกที่สุดก็คือจะอยู่ประมาณ สี่ถึงหก เดือนก่อนวันเดินทาง ตั้งว่าจะเดินทางวันไหนอ่ะ ก็จองล่วงหน้า สี่ถึงหก เดือน แต่วงเล็บวงเล็บ อันนี้ต้องแนะนำสำหรับคนที่เคยไปมาแล้ว เพราะว่าเขาก็จะมีโอกาสว่าขอวีซ่าครั้งที่สองหรือสามหรือต่อไปครั้งต่อต่อไปเรื่อยๆเขาก็จะมีโอกาสผ่านง่ายขึ้น แต่คนที่ไปครั้งแรกนั้นยังไงก็ไม่ควรรีบจองล่วงหน้า เวลาดีที่สุดที่เคยสำรวจมาคือ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า วันล่วงหน้าก่อนวันเดินทาง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า วันมันก็ประมาณ สี่ เดือนกับ เก้า วันนั่นแหละครับ ตอนนี้ก็คือมันมีโอกาสอยู่เสมอที่สภาพภูมิอากาศทั่วโลกหรือว่าเทรนด์การเดินทางต่างๆมันจะมีสภาวะแวดล้อมไม่แน่นอนในนี้บอกว่าถ้ารอนานเกินไปก็อาจจะทำให้นักเดินทางจำนวนมากต้องจ่ายแพงขึ้นโดยเฉพาะสถานที่ที่เทรนด์กำลังพุ่งอย่างมากอย่างลิสบอนโปรตุเกสหรือโคเปนเฮเกนเดนมาร์ก ก็ถ้าเรายังไม่รู้ว่าเราจะไปวันไหนในปีหน้าแต่ว่าเรารู้ว่าเราจะไปแน่ๆก็ลองหาดูว่าเมืองที่มันยังไม่เพิ่มมากนักก็อาจจะราคาถูกกว่า มันก็มีไม่ใช่เพิ่มทางยุโรปเมืองที่เพิ่มเร็วมากอย่างที่พูดไปแล้วแต่เมืองที่ยังไม่ค่อยเพิ่มมากหรือเผลอๆยังคงน้อยกว่าช่วงก่อนโควิดก็อย่างเช่นบาร์เซโลนา มิวนิกบรัสเซล แมนเชสเตอร์เอาบาร์เซโลนาที่สเปนมิวนิกเยอรมนีบรัสเซลเบลเยียมแมนเชสเตอร์อังกฤษแล้วก็เวียนนาออสเตรียยังคงมีจำนวนนักท่องเที่ยวยังคงน้อยกว่าช่วงก่อนโควิดอยู่ ก็หมายความว่าถ้าใครจะไปเมืองเหล่านี้อาจจะวางใจได้นิดนึงว่าจองช้าหน่อยก็คงยังคงไม่แพง เราผ่านช่วงที่เป็นแรงกดดันมาแต่ก็คงยังคงมีความไม่แน่นอนอยู่หลายประการยังคงต่อเนื่องไปในปีหน้าก็คือความไม่แน่นอนเหล่านี้จะกระทบกับการท่องเที่ยวหวังว่าจะไม่มีอะไรเยอะกว่านี้นะ <laughs> ก็อย่างเช่นเรื่องของค่าครองชีพที่กำลังพุ่งขึ้นสูงอย่างมากคือมันก็ไม่ใช่แค่ราคาตั๋วเครื่องบินอะแต่ค่าของสินค้าก็แพงขึ้นหรือว่าเรื่องของสงครามรัสเซียยูเครนที่มีผลกระทบกับเรื่องพลังงานในยุโรปหรือเรื่องของโรคระบาดที่ยังคงอาจจะมีอิทธิพลอยู่บ้างคือเราอยู่กับมันมาอยู่กับโควิดมาหลายปีในความรู้สึกของผู้คนก็คงจะไม่ได้หายไปได้อย่าง complete ก็คงจะอีกสักพักหนึ่ง เว็บนี้เนี่ยเขาก็เชียร์เหลือเกินว่าถ้าคุณเจอดีลดีๆเนี่ยนะคุณต้องรีบจองตอนนี้ก่อนที่จะดีลดีๆจะหายไป <laughs> แต่สำหรับคนไทยเนี่ยก็ยังมีอุปสรรคในเรื่องของวีซ่าอยู่ ครับก็ถ้าเราได้เล็งเอาไว้แล้วว่าจะไปไหนใช่ไหมก็เตรียมตัวกันล่วงหน้า ครับตอนนี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างหรือใครมีเทคนิคส่วนตัวที่จะทำให้เดินทางได้ราคาถูกก็โพสต์กันได้ที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอนะครับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ